ธุรกิจสุดปัง เปิด 6 ดารา เป็นเจ้าของธุรกิจทำสวย เรียกได้ว่ายุคนี้มีดาราหลายคนเริ่มหันมาทำธุรกิจให้มีรายได้กันเป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นคือธุรกิจทำสวย จนทำให้เหล่าดาราซุปตาคนดัง เริ่มหันมาจับทำธุรกิจเสริมรายได้ในด้านนี้ ต้องบอกเลยว่ายังสามารถขยายสาขาไปได้หลายแห่ง จะมีดาราคนไหนกันบ้าง และธุรกิจจะปังขนาดไหน เราไปรับชมกันได้เลยจ้า อันดับที่ 6 นุ่นวรนุช เริ่มกันที่นักแสดงดาราสาวสวยที่หันมาจับทำธุรกิจสุดปัง ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสอนนาฏศิลป์ ธุรกิจด้านอาหารหรือผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางต่างๆ แต่เพราะด้วยความรักสวยรักงาม เจ้าตัวยังได้ร่วมหุ้นกับเพื่อนนอกวงการ เปิดคลินิกภายใต้ชื่อว่ามาริสาคลินิก พอสามารถเปิด 6 สาขาภายในระยะเวลาถึง 1 ปีด้วยกัน ถือว่าเป็นดาราสาวที่ทั้งสวยแถมยังรวยอีกด้วย อันดับที่ 5 ส้มเช้งบุญญาวัน ต่อกันที่นักแสดงสายฮา เพราะหลังจากที่พักงานในวงการบันเทิง ก็หันไปจับทำธุรกิจในชื่อบริษัทส้มเช้งจำกัด แถมยังได้เปิดคลินิกทำสวยในชื่อว่า The Tree Clinic ซึ่งเป็นหนึ่งในอาชีพที่สาวส้มเช้งใฝ่ฝันมาตลอด และตอนนี้สาวส้มเช้งก็ได้มีคลินิกเป็นของตัวเองสมใจแล้วล่ะจ้า อันดับที่ 4 มาชาวัฒนพานิชเป็นหนึ่งในนักร้องและนักแสดงชื่อดัง ที่มีผลงานมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งนอกจากการทำงานในวงการบันเทิงแล้ว งานนี้ก็ขอมาสวมบทบาทการเป็นนักธุรกิจ ซึ่งเจ้าตัวได้ลุยงานทำธุรกิจความงาม ที่สาวมาชาร่วมมือกับเพื่อนในการทำธุรกิจนี้ขึ้นมา ในชื่อว่า The Scarlet Clinic ต้องบอกเลยว่าภายในมีอุปกรณ์มากมาย แถมยังตกแต่งอย่างหรูหราโทนสีแดงขาว ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่อยากทำสวยเลยจริงๆ อันดับที่ 3 ฟุกจิระ ห่างหายจากหน้าจอทีวีไปพักใหญ่สำหรับพระเอกหนุ่มฟุกจิระ ที่ขอพักเบรกงานในวงการบันเทิง เพื่อเดินหน้าลุยธุรกิจที่ทำร่วมกันกับภรรยา ในชื่อว่าเซ็นทรัลคลินิก แถมยังมีการดีไซน์คลินิกที่หรูหราคุมโทน แม้ว่าจะเป็นน้องใหม่ แต่เชื่อว่าในอนาคตธุรกิจของหนุ่มฟุกจะต้องปังไปไกลอย่างแน่นอนเลยล่ะจ้า อันดับที่ 2 โอ๊คสมิธ พอพูดถึงเรื่องความสวยความงาม ใช่ว่าจะมีแต่ผู้หญิงฝ่ายเดียว เพราะทางฝั่งดาราชายอย่างหมอโอ๊คสมิธ สามีสุดที่รักของนักแสดงสาวโอปอล ขึ้นชื่อว่าหมออยู่แล้วก็คงที่จะไม่พลาดหันมาทำธุรกิจทำสวยด้วยอีกคน ซึ่งได้เปิดคลินิกน้องใหม่ ต้องบอกเลยว่าใหญ่โตอลังการ แถมยังประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าธุรกิจปังไปไกลมากเลยจริงๆ อันดับที่ 1 ฟิล์มรัฐภูมิ ปิดกันที่พระเอกหนุ่มที่หันมาจับทำธุรกิจความสวยความงามด้วยเช่นกัน ที่ได้รับกระแสตอบรับดีมาก จนหลายคนต่างสงสัยว่าจะเอาดีทางด้านธุรกิจหรือไม่ แล้วหันหลังให้กับวงการบันเทิง เพราะหลังจากที่ลุยงานจนสามารถขยายสาขาไปถึง 9 สาขาด้วยกัน แถมหนุ่มฟิล์มยังเผยอีกว่าสาเหตุที่ผันตัวมาทำธุรกิจเพราะว่าอยากเก็บเงินเป็นเสาหลักของที่บ้าน เป็นดาราที่ทั้งกตัญญูแถมยังรวยอีกด้วย